มาเบิ่งพี่น้อง ข้อยนั่งเซาเมื่อยบาด อันกวาดเห็ดคักหลายข้อยก็เมื่อย ข้อยนั่งเซาเมื่อย นั่งไปนั่งมา ข้อยว่ามันแตกเห็ดแล้วนี่แหม นี่แหม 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 เห็ดเด้เนาะ นี่แหม นี่แหม เห็ดเด้ นี่แหม นี่ ข้อยว่ามันแตกเห็ด นี่เห็ดคักๆ อันนี้ก็สิเห็ดคือ นี่ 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 โอ้ ข้อยน่ะก็นั่งเซาเมื่อยเนาะ เมื่อยตั๊ว กวาดคักหลาย กวาดคักหลายก็เมื่อย โอ้ นี่ แล้วมันแตกจังซี่ตั๊ว แตกเห็ดแล้ว แล้ว มาพี่น้อง มาเบิ่ง นี่นะ นี่แตกเห็ดนี่ อยู่จังซี่ล่ะ นี่ พากันมาหากันจังซี่ ดอกหนึ่งเนาะ นี่แตกเพราะดินแห้งนี่ นี่นะ นี่แหม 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 นี่ละแตกเห็ด แตกเห็ดคักเลยเนี่ย สิอยู่จังซี่ เห็นบ่ จังซี่ล่ะ